สวัสดีครับ กระผมร้อยเอกพันลบโอฤทธิ์ผู้บังคับกองร้อยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสอง วันนี้ผมจะพามาพบกับน้องๆทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลัดที่สอง เราจะไปดูกันครับว่านอกจากสิทธิต่างๆที่น้องๆจะได้รับจากทางกองทัพอย่างครบถ้วนแล้ว รวมถึงระเบียบวินัยที่จะได้รับการปลูกฝังให้กับน้องๆ ยังมีอะไรอีกครับที่น้องๆจะได้รับจากทางกองทัพ
เรื่องการปลูกฝังให้รู้จักการประหยัดอดออมครับ ทางกองทัพบกได้มีนโยบายให้ทหารกองประจำการฝากเงินออมเป็นประจำทุกเดือน และเมื่อปลดประจำการไปแล้วเนี่ยก็จะได้มีเงินก้อนหนึ่งที่จะนำไปให้ครอบครัว หรือเอาไปลงทุนประกอบอาชีพครับ
แล้วโดยปกติเนี่ยน้องๆฝากกันเดือนละเท่าไหร่ครับ
ครับเดือนละหนึ่งพันบาทครับ
ซึ่งการฝากเงินเดือนของน้องๆเนี่ยเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เมื่อน้องๆรับราชการจนครบกำหนดปลดประจำการแล้วเนี่ยก็จะมีเงินฝากกันคนละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะครับ และปัจจุบันเนี่ยน้องๆฝากเงินกันเดือนละเท่าไหร่ครับ
ครับทีแรกก็ฝากเดือนละหนึ่งพันบาทครับแต่ตอนนี้เพิ่มเป็นเดือนละสามพันบาทครับ
แล้วน้องๆฝากกันเยอะขนาดนี้เงินเดือนเหลือพอใช้กันเหรอครับ
พอครับ นอกจากเงินเดือนแล้วก็ยังมีเบี้ยเลี้ยง ซึ่งอยู่ที่กองร้อยก็มีข้าวกินฟรี มีเครื่องแบบ มีเครื่องนอน แจกจ่ายให้ทุกคนอย่างพอเพียงครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ทางกองทัพบกดูแลในทุกๆเรื่องเลยครับ
จนถึงวันนี้นะครับน้องๆมีเงินฝากกันคนละเท่าไหร่แล้วครับ
ครับของผมห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบห้าบาทครับ
ส่วนของผม สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทครับ
คำถามสุดท้ายครับ น้องๆครับ เมื่อรับราชการจนครบกำหนดปลดประจำการแล้วเนี่ยน้องๆจะนำเงินส่วนนี้ไปทำอะไรครับ
ผมจะนำไปให้คุณแม่ครับ
ส่วนของผมจะนำไปทำฟาร์มเลี้ยงหมูที่บ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับ ขอขอบคุณน้องๆทหารกองประจำการทั้งสองนายนะครับ และนี่คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่า
เป็น
เป็นทหาร
เป็นทหาร
ทหาร
ได้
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 อะไร
อะไรมากกว่า
อะไรมากกว่าที่
มากกว่าที่
ที่คุณคิด
คุณคิด
คุณคิด
ยืนยัน
ยืนยัน
ยืนยันครับ
ครับ
ครับ